สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ M.service and Solarcell นะครับวันนี้จะพามาดูระบบโซล่าเซลล์ที่ผมได้ติดตั้งเองนะครับตอนนี้ผมได้เปิดแอร์ อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ 13,000 BTU นะครับแล้วก็ เปิดคอมพิวเตอร์เปิด ไฟเปิดเครื่องถ่ายเอกสารพัดลมต่างๆนะครับตู้เย็น ทั้งหมดนะครับ มาดูว่าเครื่องจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 1,900 วัตต์นะครับ มาดูที่อินเวอร์เตอร์ ครับ กำลังไฟจากแผงมาอยู่ที่ 2,017 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ใช้งานอยู่ที่ 1,800 กิโลวัตต์นะครับ ครับตอนนี้เวลา 11:21 น.นะครับก็เครื่องนี้ก็ตัดการชาร์จไปเรียบร้อยแล้ว ผมตั้งชาร์จที่โพสชาร์จอยู่ที่ 52.5 นะครับ แบตหัวเว่ยก็เต็มแล้วนะครับผมจะเปิดแอร์อีกตัวนะครับ เป็น2ตัว เครื่องนี้เป็นแอร์ ซิงเกิลนะครับ 13,000 BTU เหมือนกัน ก็ จะเปิด ตั้งไว้ที่ 25 องศานะครับ เปิดเริ่มทำงานนะครับ มาดูที่ตู้กัน ครับตอนนี้มันกำลัง ไต่ระดับกระแสไปเรื่อยๆนะครับ ครับได้เปิดแอร์2ตัวแล้วนะครับ มาดูตอนนี้กินอยู่ 2,600 กิโลวัตต์นะครับแผงมาได้อยู่ 2,600 เหมือนกัน ก็ ตอนนี้กินไฟจากแผงล้วนๆนะครับแบตแทบไม่ดึงเลย แบตไม่ดึงเลยเพราะว่าเต็มแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มทำงานนิดหน่อยนะครับ ก็ ไฟจากแผงลงมาอยู่100 กว่า วัตต์นะครับ ก็ทำงานเสถียรดีนะครับใช้งานได้ ฮะ นี่ฮะเริ่มเย็นละ เขาจะได้เพิ่มกาต้นน้ำร้อนไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เสียบกาต้นน้ำร้อนแล้ว ก็ มาดูที่เครื่องนะครับ นี้ ใช้งานอยู่ที่ 3,500 กิโลวัตต์นะครับ แผงมาอยู่ที่ 2,631 และก็ดึงจาก MPPT High Volt ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 971 นะครับ 19 แอมป์มาช่วยกันนะครับ ครับก็ได้ดึงจากแบตไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อช่วยกันนะฮะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่าง M Service and Solar Cell นะครับ สวัสดีครับ